สวัสดีครับ
ไปเลยค่ะ Panasonic Air อานายเป็นคะลูก
ครับผมก็วันนี้ผมมาเรียกว่าอะไรเปิดตัวและการเป็น Ambassador ของ Panasonic เป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่พิเศษมาก แล้วก็อบอุ่นมากที่ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนี้ปัญหาหลาย ๆ อย่างในไทย โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเป็นอะไรที่พวกเราควร concern มากนะมันมันอาจจะอยู่กับเรามานานจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยนะว่าไม่ปกตินะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลคนที่ตัวเองรัก แล้วก็คนในครอบครัวให้ดีนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อย่างเช่นเครื่องปรับอากาศนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกอากาศที่ดีที่สุดให้กับบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ Panasonic รุ่น Nano อี เอ็กซ์ นะครับก็จะมีตัวที่เป็นกำจัดฝุ่นละอองนะครับผมแล้วก็กำจัดไวรัสนะครับไม่สามารถเข้าถึงคนในบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเลือกอากาศที่ดีที่สุดให้กับคนในบ้านและก็คนที่คุณรักครับผมกับ Panasonic Nano อี เอ็กซ์ครับผม
เหมาะกับเหมาะกับช่วงนี้เลยใช่ไหมคะทั้งอากาศทั้ง
อากาศร้อน
ฝุ่นเลย
ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า ตื่นเช้ามาก็เห็นตลอดอย่างเงี้ยครับแล้วก็โควิดก็ยังไม่จบครับ
กำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วด้วย
ใช่ใกล้สงกรานต์แล้วด้วย
อ่ามันดียังไงคะทำไมทุกบ้านต้องมี Panasonic คะนาย
ก็
พรีเซนเตอร์หล่อ
เออเตอร์หล่อนะเนี่ย
อุ๊ย ก่อน เขินเลย
อ้าว
ไม่ถูกเลย
พี่ขอโทษพี่ช็อต feel เหรอ
ก็ก็คือด้วยเทคโนโลยีของเขาแล้วก็ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่วิเศษนะครับคือเรื่องเรื่องการ maintenance คือการการที่เราจะมีเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งหรือว่าสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเข้ามาอยู่ในบ้านอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ได้อยู่กับเราแค่ปีสองปีแต่ผมพูดถึงหลักห้าปีถึงสิบปีเราก็ควรจะคำนึงแล้วก็ศึกษากันดีๆนะครับผมผมก็เป็นตัวแทนของ Panasonic ที่อยากอยากแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนละกันครับผมนั่นแหละครับผม
เอาเรื่องสร้อยสะบันงา ได้ค่ะเอาเมื่อกี้บนเวทีร้องเพลงสร้อยสะบันงาชอบเพลงนี้มากเป็นไงฮะเป็นเพลงแรกที่เจอความรักเหรอฮะ
ใช่เป็น เป็นเป็นเพลงละครสร้อยสะบันงาครับผมแล้วก็ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบเพลงนี้มากอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ถ่ายช่วงที่ถ่ายละครกันนะครับแล้วก็มีมีโอกาสได้ทำ cover ใน YouTube ครับผมก็ช่อง YouTube ของผมณภัทรเสียงสมบูรณ์นะครับ search หรือว่าชื่อเพลงว่าเทียนส่องใจก็สามารถติดตามกันได้
ชอบเพลงนี้แต่รักนางเอกใช่ไหมคะ
ใช่ เพลงดีครับความหมายดีเพลงความหมายดี
ลอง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 แล้วมันซึ้งกว่าเดิมไหมอ่ะ
ซึ้งไหม
ความหมายมันดีกว่าเดิม
ความหมายมันรู้สึกดีเออ
อ๋อ
มันอินไหมอิน
อินอินอิน
อินกว่า
อ๋อ
กว่าเดิมไหม
เดิมไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ภาพนางเอกก็ลอยมาตลอด
เป็นเป็นภาพเป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบเฟิร์น
ฮะ
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบ
นักนักแสดงเขาชื่ออะไรนะนางเอกชื่ออะไรนะ
งามไงน้อง
งามงามงาม
งามงามหน้าหน้าหน้างามครับหน้างาม
เอาเทียนสุด
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ครับ
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ในเรื่องงามงามเหมือนชื่อครับในเรื่อง
แล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงตัวจริงงามยิ่งกว่าชื่อครับ
ชอบการทำกันบ้านมา
ต้องได้อย่างนี้เออ
เออ
ครับ
คือตอนนี้คือคนจะแซวไงว่าเราเป็นแบบ
อ๋อ
ข้างหลังแล้ว
ดูข้างรักดูทุก moment
อ๋อ ครับก็
ยอมรับไหมคะ
ก็ <laughs> มันมันมัน มันมันพิเศษครับมันพิเศษแล้วก็รู้สึกว่าเออมีมีความสุขตอนตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็มีความสุขตลอด
คิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ
น่าจะน่าจะน่าน่าจะปกตินะหรือไม่ปกติหรอ
ปกติกับคนมีแฟน
ของปีไม่ยอม
ปกติเนี่ยก็ก็รู้สึกว่าปกตินะก็ได้ใช้เวลาได้ได้ได้ทำอะไรอย่างคนทั่วไปอย่างที่ที่เราเราคิดไว้ทั้งคู่อย่างเงี้ยครับก็
กับภาพดินเนอร์ที่ลงเมื่อวานอย่างเงี้ย
ครับ
หลายคนก็แบบว่าว้าว
ครับ ใช่ใช่
ปีนี้มันพิเศษมากเลยนะ
วาเลนไทน์แรกด้วย
ใช่เป็นเป็นวาเลนไทน์แรกที่ที่ได้ได้ spend time ได้ได้อยู่ได้อยู่กับเขาอันเนี้ยก็ก็ดีครับน่ารักมากๆเลย
อันนี้เป็น before แล้วเดี๋ยวจะมีวันจริงอีกไหมคะนี่เป็น
คงคงไม่
อันนั้นคือซ้อมหรืออะไร
ไม่หรอกเราเราจริงๆเราไม่ได้แบบถือว่าวันพิเศษหรืออะไรทั้งนั้นเราเราคุยกันรู้สึกว่า <laughs> เออคือคือไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่แบบ สิบสี่ เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันไหนวันไหนที่เราสะดวกอะไรก็ก็ไปไปกินข้าวไปอะไรกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เมื่อคืนนี้มันมัน moment เมื่อคืนมันอบอุ่นขนาดไหน
ครับอยากอยากให้เห็นกล้องจังเลย จุดแดง จุดแดงเลยนะ
ก่อนเก่งมาก
คุ้มค่าแล้วที่ทำตั้งนาน
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ครบละ
เอาพูดถึง
moment เมื่อคืน
moment นิดนึง
ก็ดีครับตื่นตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยครับก็ก็เป็นอะไรที่ มันก็ไม่คาดคิดไม่คาดคิดว่าเออเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกันในในในวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่
สิ่งที่คุยกันมันคืออะไรจากปกติเพื่อนน่าจะคุยกันสัพเพเหระแต่พอมัน
อย่างมื้อนี้มันพิเศษไงเราคุยกัน
สิ่งที่คุยกัน
มันอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวที่ให้เขาคุยกับอยู่เพื่อเขาอีก
อาหารอร่อยอาหารอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็เออก็ได้ได้ของขวัญแบบเตรียมกันให้กันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมีช่อดอกไม้ที่ที่เรารู้สึกเราเลือกเราเลือกรู้สึกว่าเออมันบ่งบอกตัวเขาแล้วเราก็อยากให้เขาอย่างเงี้ยก็ก็นั่นแหละครับก็สลับกันให้แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ที่เขามีให้เราเหมือนกันก็น่ารักมากๆเลย
ช่อที่เราให้นี่มันดอกไม้ที่เราให้เขานี่ความหมายมีอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่าเห็นบอกว่ามีซ่อนความหมายอยู่ด้วย ดอกคัตเตอร์
เหรอผมเลือกแค่สีโทนที่เห็นแล้วคิดคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มั่นใจว่ามีความหมาย
อ่า
มีความหมาย
แต่ความใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะ
อะไรนะ
ความใหญ่ของช่อนี่คือไม่แพ้กันเลยนะ
เขาก็แบบว่าให้เราแบบช่อใหญ่เหมือนกัน
ใช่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 ก็ตัวผมใหญ่มั้งครับ <laughs> นั่นแหละครับ
เห็นมีการ์ดด้วยในในการ์ด
ในการ
เขียนอะไร
ใช่ก็ก็เราก็แลกกันมีมีให้กันทั้งคู่ก็ก็เขียนแล้วก็แลกกัน
มีลงท้ายเป็นแฟนกันนะไหมคะ
ไม่มีในจดหมาย
แต่แต่
แต่แต่อะไรแต่
แต่
แต่มื้อหวานของหวานของเขาก็อร่อยมาก ของหวานเขาก็ดีมากเลย เสียดายถ้าวันนี้ไม่มีงานผมจะกินให้หมดเลยเมื่อวาน
แล้วแล้วเมื่อคืนตกลงสถานะกันไหมคะ
เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้ตกลงสถานะกัน ก็
ตกลงกันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ไม่ไม่ใช่ก็ ก็เราก็รู้สึกเหมือนที่ที่ที่ผมเคยพูดไปว่าว่าจริง ๆ มันก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาจำกัดความเราหรอกแค่เรารู้สึกดีต่อกันเรา treat เอ่อกันละกัน แล้วก็ให้ความสำคัญกันละกัน แค่นี้ผมว่ามันก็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 เพียงพอมากๆแล้ว
แล้วคำเรียกแทนกันมันเปลี่ยนไปยังคะตอนนี้
ไปค่ะ
ในค่ะ
ตอนนั้นจะเดินแซว
จ๋า
ครับ
เราก็ตอบว่าจ๋าอะไรถูกปะ
ก็ก็มีมีมีบ้างครับเขาเขาก็จะชอบให้แบบเรียกเรียกแบบน่ารักน่ารักไม่เรียกเสียงเบาๆไม่ต้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไงอะคะมัน
เออเรายังไง
example ได้ไหมคะ
นี่คือใบ
มีไปมีคนพ้องกว่า
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่ช่วงช่วงที่เราถ่ายทำงานเป็นเพื่อนกันก็จะตะโกนแบบไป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 ตอนนี้ก็ไปไปครับไปครับแค่นั้น
แล้วใบตอบว่ายังไงบ้างคะ
ก็ประมาณนั้นเนี่ย ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นอืม
นายด้วยความที่เราไม่ไม่รีบจำกัดความเราถือเคล็ดด้วยหรือเปล่าที่ไม่เรียกแบบใช้คำว่าแฟนกันเออเราแอบถือเคล็ดเรื่องนี้ด้วยไหม
ไม่ได้ถือนะไม่ได้ถือก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่ได้ถือเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ถือเคล็ดไม่ได้ถืออะไรครับ แต่ก็น่าจะเรียกได้ละมั้งแล้วครับ
เรียกอะไรเรียกว่าแฟน
ไม่รู้รอถามเขาเอง
ให้เขาเป็นคนพูดก่อน
ใช่ เดี๋ยวรอเขากลับจากต่างประเทศนะ
พาดหัวเลยได้ไหมอะ
ฮะ
รอรอรอ
รอถามเขาก่อนสิ
รอคำตอบ
เราไปเฟิร์นเรียกแฟนอย่างเงี้ยหรอ
อืม
แต่แต่เมื่อคืนเราก็แบบมีความคลั่งรักแม้แต่ป้ายบิลบอร์ด
เออ
ก็ต้องไปถ่ายรูป
ที่แม่แม่หมูลงแซวแม่หมูลงแซวว่าแบบ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆบอร์ดบิลบอร์ดโฆษณาเขาสวยมากนะ แล้วก็รู้สึกว่าเราขับไปไหนในกรุงเทพตอนนี้ก็เจอเขากับป้ายซาบีน่าอยู่ตลอดเออแล้วก็วันนั้นก็ทำงานกับแม่เสร็จก็ไปไปกินข้าวกันที่เกสรแล้วก็เดินออกมาก็แบบหึหน้าคุ้นๆ ออกไปก็คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบยาวเหยียดมากเลยแล้วก็ครับก็สวยครับ
บอกว่ากว่าจะได้รูปคู่นี่แม่หมูเขาบอกว่าเหนื่อยอยู่นะกดหลายช็อตอยู่เหมือนกันใช่ไหม
บิลบอร์ดสวย ใช่ใช่ตอนแรกแบบถ่ายตอนยังมีแสงอยู่แล้วก็เดินไปเรารู้สึกว่า มันไม่ชัดไม่เราก็เลยขอแม่กลับมาถ่ายอีกรอบอยากให้ออกมาน่ารัก
แล้วแล้วแล้วรูปเมื่อคืนทำไมเรายังไม่ลงเห็นใบเฟิร์นลงคนเดียวรอฟิล์มเหรอล้างฟิล์มอยู่
หรือว่าเราจะคุมโทน
เอาจริงๆนะพูดตามตรงเลยนะ ผมอยากเก็บ moment ทุกอย่างยังไม่อยากเล่นโซเชียลอะไรทั้งนั้น แค่นั้นเออ
ยังอยากเก็บไว้คนเดียว
กลับมาเป็นไง
ก็เก็บบรรยากาศเก็บทุกอย่างก็เมื่อวานก็ยกมือถือมาแค่ถ่ายรูปเขาอะไรแค่นั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นเอ่อหรือว่าดูอะไรมากอยากเก็บ
กลับไปเมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
ฝันดีเนาะ
หลับหลับ ฝันดีฝันดี <laughs> นั่นแหละครับ
มีอะไรไหม
พวกเราเนี่ยเขินกันเลยนะโอเคนะ
คือน้อง คือนายก็ยังไม่เลิกเขินใช่ไหม
ก็ผมเขินนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะห้ามความรู้สึกเขินยังไงแต่มันเขิน <laughs> ฮะ
แต่มันดีขึ้นบ้างยังไงเวลาเวลาพูดเวลาเวลาเราเวลาคนแซว
คนแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออขนาดพี่พี่หอมอย่างเงี้ยพี่หอมกับพี่แอฟเขาก็แซวเขาอุตส่าห์โพสต์เลยว่าเขาทนไม่ได้
รู้สึก
เออกับการที่เราโพสต์รู้สึกยังไง
อ๋อ ก็ จริงๆพี่หอมอะอยู่ในกองอะผมบอกเขาเลยนะพี่หน้าเหมือนใบเฟิร์นมากเลยนะมองหน้า จริงๆหน้ามีความเหมือนใบเฟิร์นพี่เขาก็มาก็เรียกนะนายคะนายขามาก
อ่ะ
ได้
<laughs> แต่ไม่เขาแซวน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยพี่หอมก็น่ารักอยู่ในกองถ่ายละครด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็
อ่ะแล้วแล้ววันที่สิบสี่จริงๆมีแผนนัดไปไหนไหมคะ
เอ่อ ปีนี้ไม่ไม่ได้มีแผนอะไรส่วนส่วนเอ่อใบก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศก็ไปไปทำธุระของเขาอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยฉลองไปก่อนเมื่อวาน
ก็เลย ใช่เขาก็เลยจองร้านอาหารให้ก่อนหน้านี้วันที่สิบสองก่อนที่เขาจะบินไป
เขาไปทำอะไรไปทำบุญ
น่าจะไปไหว้พระนะถ้าจำไม่ผิด
กลายเป็นว่า
ไปขอไปไปเสริมดวงความรักเพิ่มขึ้นเหรอ
ไม่แน่ใจถ้าถ้าผมถามแล้วเขาบอกเดี๋ยวบอกแล้วไม่เป็นจริง
พี่นายครับมีโอกาสเห็นคลิปใน TikTok ไหมที่ยายไลฟ์อยู่แล้วเราที่ใบเฟิร์นเปิด
อ๋อ
อ๋อเปิดคุยกับเรา
อ่าเห็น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 
แล้วเราพูดว่า
จำไม่ได้พูดว่าอะไร
เอ้ยใช่เปล่า
<laughs> ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาจริงๆตอนนั้นต้องแบบตกใจเหมือนกันนะไปดูวิดีโอแล้วก็เออยายน่ารักดีขำ
มันมีมันมีหลายช็อตเลยนะที่ช่วงที่เปิดอ่าลำโพงแล้วคือเราคุยกัน
อ๋อ นั่นแหละให้อยู่ใน TikTok กันแหละดีแล้วพี่
เออ
<laughs> ให้อยู่ใน TikTok กันแหละ
เพราะมีคนเอามาเพิ่มเสียงแบบจนมันได้ยินชัดเลยว่าเราพูดว่าอะไร
อ๋อเหรอนั่นแหละก็ไปไปไปดูใน TikTok แล้วกัน
เออ
<laughs> นั่นแหละครับ
นะ
อ่ะโอเคนะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะ insert
ครับ
หน้าแดงหมดเลยเนี่ย
เออ
ไฟมันแรง